ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือในรุ่นผมเนี่ยไม่เคยเจอจระเข้ในธรรมชาติเลย แต่ทีนี้พอมีข่าวว่าอาจเจอจระเข้ที่เขาใหญ่บ้าง มีเจอในธรรมชาติเนี่ย ผู้คนจะวิตกกังวลแพนิคกันมาก คือมันน่ากลัวขนาดนั้นไหมครับ หรือว่าต่างคนต่างอยู่ปกติสัตว์ป่า
จระเข้จริงๆแล้วไม่ใช่สัตว์ละลานหรือสัตว์ลุกลานนอกจากว่าเราเข้าไปในถิ่นของเขา
อืม
จระเข้เป็นสัตว์รักถิ่นหวงถิ่นถ้าเราเข้าไปในถิ่นที่อยู่ของเขาแน่นอนว่าเขาก็จะต้องปกป้องตัวเขาปกป้องอาณาเขตของเขาหรือแม่จระเข้ที่ออกไข่เขาหวงไข่เขา
ครับ
หวงลูกของเขาแล้วเข้าไปในพื้นที่เขาแน่นอนเขาจะจู่โจมเรา
อืมแล้วจริงๆแล้วก็คือถ้าถ้าเจอจระเข้ตามธรรมชาติถ้าเราแบบไม่ได้ไปยุ่งกับเขาไม่ได้ไปลุกรานถิ่นก็ก็เรื่องของเขาก็อยู่กันไป
ครับนอกจากว่าจระเข้ตัวนั้นเป็นจระเข้ขนาดใหญ่ใหญ่มากๆ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นจระเข้ที่ใหญ่เมื่อใหญ่แล้วเนี่ยจะจะอยู่เดียวแล้วนะเขาก็จะต้องกินเยอะ
อืม
กินสัตว์ใหญ่เขาสามารถที่จะจับแม้กระทั่งวัวควาย
ครับ
หมูกวางนะครับบางทีความที่หนึ่งรูปร่างใหญ่สองบางทีอาจจะบาดเจ็บมาอาจจะถูกคนทำร้ายมาสามอายุเยอะแก่แล้วความคล่องแคล่วว่องไวในการที่ไปล่าสัตว์เนี่ยก็จะยากขึ้น
ลดลงอืม
บางทีนะเข้าเข้ามาอยู่ในที่ที่ใกล้ๆกับที่มนุษย์อยู่อาศัยก็อาจจะแอบกินเป็ดไก่วัวควายหมูเหมือต่างๆหรือแม้กระทั่งบางครั้งถ้าหิวมากๆก็อาจจะทำลายมนุษย์ได้อย่างเช่นกรณีของเจ้าด่างเกยชัย
อ่าด่างเกยชัย
นะที่
ชื่อดังมาก
ที่ภาคใต้ที่ชุมพร
ครับ
นะอันนั้นก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าจระเข้ใหญ่ขนาดนั้นนะยาวยาวประมาณ ห้าหก เมตรอะนะมากินคนเพราะจับคนได้แล้วเขาได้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 กินเขาจะมีความรู้สึกว่าที่เขาเคยกลัวสัตว์ป่าทุกชนิดจะกลัวมนุษย์มนุษย์จะมีจะมีอะไรบางอย่างที่ไปทำให้สัตว์ในกลัวแต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขาสามารถที่เขาล่ามนุษย์ได้เขาจะรู้สึกว่ามนุษย์ดีล่าไม่ยากเลย
ครับ ครับ อืม